สวัสดีค่ะทุกๆคน มาพบกับแอดปาร์ตี้นะคะ ในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ ในค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทาง 3 รัฐนะคะ ประจำวันที่ 15 นะคะ พฤศจิกายน 64 รัฐแรกนะคะ รัสเซียนะคะ รัสเซีย คืนนี้แอดให้รูดเบิ้ลนะคะ รัสเซียแอดให้รูดศูนย์ค่ะ แอดเจาะให้นะคะ 04 นะคะคืนนี้ รัสเซียรูดเบิ้ลรูดศูนย์เจาะ 04 นะคะทุกคน ต่อไปเป็นหุ้นเยอรมันนะคะ ประจำวันที่ 15 พฤศจิกายน 64 หุ้นเยอรมัน ให้ทุกคนรูดเบิ้ลนะคะ วันนี้สังเกตนะคะ หุ้นภาคกลางวันไม่มีเบิ้ลเลย กลางคืนอาจจะมีเบิ้ลเยอะนะคะ ให้ติดไว้ได้เลยค่ะ เยอรมันคืนนี้แอดให้รูด4นะคะทุกคน แอดเจาะให้ 43 ค่ะ หุ้นเยอรมันนะคะรูดเบิ้ลรูด4เจาะ 43 นะคะทุกคน ต่อไปเป็นหุ้นอังกฤษนะคะ ประจำวันที่ 15 พฤศจิกายน 64 นะคะ หุ้นอังกฤษนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ให้ทุกคนรูดเบิ้ลทิ้งไว้ได้เลยนะคะ คืนนี้แอดให้รูดศูนย์นะคะทุกคน แอดเจาะให้ 07 ค่ะ หุ้นอังกฤษนะคะรูดเบิ้ลรูดศูนย์เจาะ 07 นะคะทุกคน เพื่อไม่พลาดการติดตามนะคะ ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดถูกใจให้แอดด้วยนะคะสำหรับคืนนี้3รัฐแอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังใช้กันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ